ช่วงวิกฤตโควิดยอดขายเราตกลงค้านั่งที่ร้านไม่ได้ และพนักงานเราไม่ได้ลดเอาพนักงานหมุนกะขาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อเอายอดขายมาหมุนเวียนธุรกิจเมนู signature เป็นตัวหมูทอดเนี่ยมี สอง แบบหมูสันนอกชอบทานติดมันก็ สาม ชั้นเลยจะหมักข้ามคืนด้วยสมุนไพรประมาณ สิบ ชนิด ให้รสชาติซึมถึงเนื้อในและมาทอดหนังข้างนอกจะกรอบแต่กัดลงไปเนื้อจะนุ่มจะชุ่มฉ่ำ หมูทอดบ้านแขกเมนู signature ของทางร้านเป็นตัวหมูทอดเนี่ยมี สอง แบบหมูสันนอกสำหรับคนทานเนื้อเนื้อถ้าคนชอบทานติดมันก็ สาม ชั้นเลย คือเราจะหมักข้ามคืนด้วยสมุนไพรประมาณ สิบ ชนิด ให้รสชาติซึมถึงเนื้อในแล้วก็มาทอดด้วยอุณหภูมิที่เราเซตไว้หนังข้างนอกจะกรอบแต่กัดลงไปเนื้อจะนุ่มจะชุ่มฉ่ำเราขาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งร้อย โลหมดทุกวัน และเราพัฒนาเมนูที่ทานคู่กับหมูทอดเพื่อให้ลูกค้ามาทานเราได้ทุกวันเป็นพวกต้มยำต้มแซ่บเกี๊ยวบะหมี่ต้มตำยำต่างๆจะมีผักน้ำพริกให้ทานฟรี หมูทอดบ้านแขกเริ่มจากรถเข็นจอดข้างทางตรงวัดอรุณขายได้ประมาณ ห้า โลขายหมดทุกวันขายไปสักพักมองว่าสี่แยกบ้านแขกรถผ่านเยอะคือ สาม เดือนแรกเนี่ยขายได้วันไม่กี่บาทแค่พอค่าเช่าก็ท้อทำทุกวิธีที่จะเรียกลูกค้า เอาโต๊ะไปนั่งข้างถนนเพื่อจะโบกรถเรียกให้ลูกค้าทานจังหวะที่โชคดีคือนักศึกษาเริ่มเข้ามาทานเรามันก็เลยพัฒนายอดขายมาเรื่อยๆ แล้วก็มาช่วงวิกฤตโควิดทำให้เราต้องปรับตัวแต่ก่อนเราก็ไม่ได้ขาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยอดขายเราตกลงค้านั่งที่ร้านไม่ได้เราต้องเพิ่มยอดขายแล้วก็พนักงานเราไม่ได้ลดเราเอาพนักงานหมุนกะเพื่อเอายอดขายมาหมุนเวียนธุรกิจทุกคนจะได้อยู่ด้วยกันต่อไปก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีคิดว่าคนจะกินหมูทอดแค่มื้อเย็นกับหมูทอดเราขายได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมูทอดบ้านแขกเรามีความฝันที่จะพัฒนาร้านหมูทอดธรรมดาที่อยู่ข้างถนนเป็นหมูทอดที่มีแบรนด์มีรูปแบบ shop ที่ชัดเจนเรามีเป้าหมายว่าเราจะเปิดรูปแบบอย่างนี้ในปั๊มประมาณ สิบ สาขาเป็นรูปแบบคล้ายๆร้านไก่ทอดมีโต๊ะนั่งเข้ามาสั่งอาหารและนั่งรอก็เลยศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในส่วนเรื่องการบริหารเรื่องต้นทุนไปเดินเที่ยวงานแฟรนไชส์เจอบูธของ makro เขาให้ลงทะเบียน makro HoReCa Academy ซึ่งเขามีคอร์สออนไลน์ให้เรียนฟรีมีไปอบรมกับเชฟวิวแมนสอนเรื่องการวางรูปแบบครัวบอกละเอียดก็เลยเอามาจัดรูปแบบครัวใหม่ทำงานรวดเร็วขึ้น smooth ขึ้นคนหนึ่งมันทำได้หลายอย่างขึ้นอยากเชิญชวนเพื่อนๆที่ทำร้านอาหารอยู่หรือคิดจะทำนะครับเข้ามาสมัครสมาชิกฟรีกับ makro HoReCa Academy นะครับมีความรู้ดีๆมากมายให้คุณพัฒนาร้านอาหารอย่างแน่นอนครับ ฝากร้านหมูทอดบ้านแขกด้วยนะครับอยากทานหมูทอดเราคือที่หนึ่งเรื่องหมูทอดเรามีทั้งหมด สิบห้า สาขาหรือมาที่สาขาแรกของเราสี่แยกบ้านแขกครับ